ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมเนาะกับปู่ฤาษีตาไฟครับในงวดของวันที่ สิบหก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ งวดที่แล้วครับ หลังศาลครับท่านผู้ชมเลขยักษ์ใหญ่ เห็นเป็นแปดเก้าสี่มาเข่าสามตัวท้าย ของหวยรัฐบาลครับท่านผู้ชม แปดเก้าสี่ก็ยังใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับอย่างหน่อยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกแล้วครับกับปู่ฤาษีตาไฟเมื่อแน่งวันนี้ ปู่อาจจะให้เขาตรงๆก็ได้ครับเดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้มากันสามท่านครับ ช่องของพ้น channel นุ่มอามคนเดิมแล้วกับเบ้าเขียด
เอาวัน
หื
เขาอยากไปหางู
งูที่ใส่ล่ะ
งูไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าหำแต่ว่าเขาเขาซื้อว่าโกยด้วยคือเขา
อ๋อ
อืม
หามนี่หมายหมายหมายความว่าจังไดกับความหมาย
หำนี่เอาตรงๆเด้อ ที่ที่ที่ถ้าคลิปบ้าเขียนเขาไอ้นั่นนะซื้อหำนี่ถือว่าพอเขา แต่ว่าซื้อเขาถือว่าโกยด้วย
นี่นี่ฟังเขาอธิบายเขาหูรายละเอียดเอาวางได้ก่อน
อ่ะวางได้เนี่ย
มือหำขี้
หำซื้อหำคืออยู่
มือหำ
โอ้ยังไงต่อ
อัน มันสิหำมันมันมันล่ะ
ซื้อหำมวนปะ
แม่น
มันเนี่ย
เอ้าที่จริงซื้อเขาซื้อว่าโกยโรยเลยล่ะ ฮะเขียด
เนี่ย
โกยโรยเขาซื้อว่าโกยโรย
โอ้โห
บ่หัวแต่เดี๋ยวนี้คิดฮอดเขาปะ คิดฮอดอยู่เดี๋ยวนี้อย่าไปหาเขาปะสิพาไป
แม่นอยู่ แม่นล่ะ
อย่าไหมนะ
แม่น
ไปไปถึงก็ไปหอมหอมแก้มเขาเด้อ
หอมแห่เลย
โอเคเด้อ
แบบฝรั่งแหมเขาทักทายกันน่ะ
อันเดี๋ยว เออ
เขาก็แล่นเข้าไปหอมแก้มจูบปากกันน่ะ
ว้าย
ว้าว
ไป
ไปไปไป
โอ้ยเนาะ
เออ
ว่าหยอกกันว่าม่วนไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผ้าเบาเขียด
พ่อหอมปากหอมคอบ่ใหญ่ท่านผู้ชมเครียดครับไปเบาเขียดพ่นว่าถือข้อเพิ่นน่ะเพิ่นยิ้มบ่เศร้าเลยเพิ่นจะได้จูบปากไอ้หมู่เพิ่นน่ะ
โอ้มีปาก
เออเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ อ่าบ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หยอกกันไปมานํกันพ่อบ่ให้เสียบรรยากาศ ให้บรรยากาศสดชื่น
อันนี้มีเลขทูปใครเนี่ยหนึ่งคนไม่ต้องมาจุดป่ะนี่
อี น่าก็จำบ่ได้เด้อ
แปดเจ็ดเก้าหรือแปดเจ็ดศูนย์เดี๋ยวเห็นอ๋อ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 มาจุดหนึ่งคน
แม่นบ่
ไม่ไม่แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดศูนย์
อืม
เขียน
อ่ะโลออกกันเนาะเขาโลออกปะ
เป็นเลขถูกเก่า ตั้งสั้นก็ออกเลย
โลออกกันเนาะ
แม่นเพราะว่าเขาสิได้จุดใหม่
อืม โอเคนะ
สิได้จุดใหม่ครับท่านผู้ชมโอเคครับ
โอเคปะ อืม
สิได้จุดอันใหม่เนาะ
เนี่ยอ่ะโอเคท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมเนาะบอกเก้าคน
แม่น
ครับปู่ฤาษีตาไฟ
อ่ะครับท่านผู้ชม
มาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมแล้วงวดงวดนี้นะครับของงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบอกกล่าวปู่ฤาษีตาไฟให้ท่านผู้ชมเด้อปัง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 งวดนี้แหละงวดนี้แหละนะครับผมนะไปโอเคเดี๋ยวไปขอปู่กันครับผมโอเคครับ
ไปท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงต่อ
<laughs> บอกตัว
ท่านผู้ชมครับงวดที่แล้วเนาะมีเลขยักษ์ใหญ่ไหม
แม่น
แปดเก้าสี่
ครับ
ตรงกับเลขหมอธรรมซึ่งไปออกเลขสามตัวท้ายของลอตเตอรี่
อ๋อของหวยรัฐบาล
แมน แมนครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่าแม่นเด้ เออนะครับ
ก็บ่คาดคิดว่าจะไปตรงกับเลขหมอธรรมเนาะ
แมนครับผม
ที่เพิ่นว่านั่งเอ้า
แมนครับ
บ่บอกข่าวข่าวเรื่องหมอธรรมเนี่ยเพิ่นว่าสิมาหาเฮาอยู่เด้
อ่าเดี๋ยวก็ต้องเป็นคลิปหน้าไปละ
ในงวดนี้เนาะ
ในงวดนี้แหละแต่ว่า
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามื้อใด
แต่ว่างวดนี้แหละเพื่อนเพื่อนจะมาหาผมแต่ไม่รู้เป็นวันไหนนะผมไม่รู้เป็นวันไหนนะครับถ้าเป็นวันไหนก็จะเป็นอ่า วันหาร โอ้พยหารบอกผิดบอกผิดอันนี้ผิดอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออก็คือว่าไงเพิ่นสิมามือใดกับบ่ฮู้
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาแน่นอน
เพิ่นสิมาแน่นอนแต่แต่ผมไม่รู้ว่าเพิ่นจะมาจุดไหนหรือจะมาที่เดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวมาคอยรับชมกันครับ แม่น
หรือว่าจะไปที่ปู่ขุนหาญหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แม่น
คือเฮาบ่ฮู้นะนะครับเดี๋ยวจัง ถามเบิ่งคลิปเลย
เพราะว่าเพิ่นบอกว่า อยู่ที่ เขาเรียกว่า
อืม
เราส่งจิตว่าจะสื่อถึงปู่องค์ใด
แม่นครับ
เราสิไปหม้องหันจังซี่แหมเราบอกว่าทันใดว่า
ครับผม อืม
เราต้องมาฮอดพื้นที่ก่อน
ครับ
ฮอดพื้นที่ปึ๊บ สัญชาตญาณเราหรือการสื่อถึงปู่องค์ไหนนี่
อืม
มันจะขึ้นไปหาตัวเราเลย
แต่ว่าเที่ยวนี้นี่เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเนาะยังขึ้นมาสองคนบ่
แม่น
แต่เที่ยวนี้เพิ่นบอกว่าให้หนุ่มอามเนี่ย ให้เอาเบ้าเบ้าเขียดไปนำเนี่ย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสิเป่าเบ้าเบ้าเขียดได้เด้
โอ้โห
คือ คือว่าไงคือจังเสียให้โอ้เดี๋ยวคนลุก
เพิ่นสิลองวิชาเพิ่นบ่
คล้ายๆว่ามันเป็นพิธีกรรมของเพิ่นแหม
ห่วย
คือสมมุติว่ามื้อนั้นเฮาไปเฮาบ่ได้นอนเด้ มีเพิ่นนอนผู้เดียวคล้ายๆกับว่าผีมันก็เลยเข้าผู้เดียวแหมเขาคล้ายๆว่าไปคือจังคือจังคนฝันละเมอไหมว่าบอกกับเรื่องเลขไหม
อืม น่ากลัวเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดนอนเนี่ย เพิ่นบอกว่าเฮาหมู่เฮานอนเลยดินอนกันหลายๆคน
โอ้ยไผกล้านอนเนาะครับท่านผู้ชม
ห้า ห้าผีไปเขาผู้นั้นผู้นี้จังซี่แหมเปรียบเทียบไหมเพิ่นว่าจังซี่ผู้ใดก็นั่นก็ละเมอออกว่าออกมาเลยมันสิบอกออกมาเองเลยระวังดิตัวนั้นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวถามเบิ่งกันว่าผู้ใดสิไปนอนแน่หรือ
อืม
หรือบ่ในเป้าเขตอาจจะได้นอนหรือใดก็เบิ่งกันเบิ่งกันเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ มากราบไหว้เพิ่นดีกว่ากับปู่ฤาษีตาไฟนะครับ
ไปท่านผู้ชม โอ้จัดถูกมาอย่างดีเลย
จัดถูกก็จริงอยู่แต่สินับถือบ่คือปัญหา อืม
อาบอย่างหน่อยเพิ่นกับพิธีวิถันเด้
อืม
เจ้าเราเอาเจ้าเรา
ให้เจ้านับเอาดิ
เออ มันคืองูจ้า
อ้าวพิษแต้มหนึ่ง
ฮะ
พิษแต้มหนึ่ง อ่านี่เติมมาแต้มหนึ่ง
เอาเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ไหนไปหนึ่ง
เกียดเขางู
เอาเนี่ยไว้ก่อน
ไป เดี๋ยวพี่ทำให้
เอาเอาเนี่ยไว้ก่อนเลย
สี่ อ่าของเขียด โอเค ฮะ
เนี่ยคนสักไหน
พอยสั้นให้อ๋อโอเค
นี่นี่นี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮะ เอาเส้นนี้บ่
เออแม่นในกดเลย
ถอยออก
มาไหว้พร้อมกันเด้อมาขอเพิ่นก่อนขอกระปูฤาษีตาไฟเฮานี่แหละนะครับท่านผู้ชม อ่า
เห็น
อ่ะเบาเขียดเปิดเอาหลอดใช้เลยเด้อ อ่า อ่าโอเค
นี่นุ่มอาม
ครับผม
เอานุ่มอามขอบ้าง
อ้าวว่ะ เดี๋ยวจะพึ่งใช้จับเอากัน
เรียกเอาเรียกเอา
แป๊บหนึ่งเด้อ ท่านผู้ชม
แม่นนะ
ขอท้าวเวสสุวรรณ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันวันนี้จะมาขอคือ ธูปเซียมซี สองอย่างแล้วก็
เอาแค่นี้
ตอนนี้พ่อเขาเรียนพ่อ
อืมอ่าอ่าแล้วแต่นุ่มอาม
จะไปเบิ่งว่าข้างหลังมันมีเหล็กบ่
ได้ได้
โอ้ยขาดที่เขากับเขาในใบนี้ก็ได้ สามตรงตรง
ยิบเลยรูปดิ
เออหยิบหยิบเลยหยิบเลยให้ให้บ้าเขียนหยิบเอา
มา เอาบ้าเขียบยิบ เออ
นั่นอ๋อรู้แล้ว
ว้าว โอ้ยดอนดองออกเลยปะเนี่ย โอ้ยพอแล้ววันเดียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเบิ่งกัน
อ่ะ ไอ้บ้าเขียนจุด
ควรเดี๋ยวจะบ้าจับเด้อ
ได้เลยอ่ะ ตั้งใจดีๆ เพื่อ เอฟ ซี เลย
บอกกันรับเอา
มันเป็นภาพเก่าๆที่เคยเห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
บอกเขากันจับซับเอาไหม
อืม ให้เขาสลับกันเนาะ
จุ๊บ
โอเค
ไปนี่
อ่ะ
อ่า
นุ่มอาร์มยิบได้แล้วครับท่านผู้ชมขอขูดเป็นใบนี้แล้วกัน
เมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าลืมๆไปนะ ภาพเมื่อกี้ลืมๆไปไปนะ
อ่ะ สา
เพราะว่า
ธุเด้
เราเพราะว่า
อดูเลย
ผมไม่ได้ชำนาญขนาดนั้น
อยากให้มันขูดทีเดียว
อ้าวสิทองนะโมให้มุกเจ้าลืมภาพเมื่อกี้ไปเพียง ไปลืมไป
น่าจะเริ่มหมดแล้ว
<laughs> อ่าโอเค โอเคจุดใต้เออได้จุดไหนนะ อ่ะเอาไว้ด้านขางเลย
ต้องมาท่านเปิดน้ำแดง
อืมเดี๋ยวเลย
สาธุ
สิบแปด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ยังอีก เออเอามาไม่ดิเอาได้เพิ่นอันนี้เอามาเอามากองมาหมดเออ กองประมาณละ มาท่านผู้ชมมาไหว้พร้อมกันครับ เขตลงมาเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ นี่อะไร
ลงมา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 จะไปหนีของเพิ่น ไปเร็วบอกให้ฟังแน่บอกอ่ะ เดี๋ยวที่โดนแสเด้ ช่วงนี้เบ้าเขียดตรงโดนแสเนี่ย บอกพอฟังแน่บางเทียนี่ มาเขียนจุดถูกเร็ว จุดถูก บอกก้าวไปพร้อมๆกันเด้อหมูเจ้าเด้อ อ่ะก่อน
อ่ะ ก็แต่
สาธุท่านผู้ชมเอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ปู่ฤาษีตาไฟ มื้อนี้ผู้ขา ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมอำพล channel บ่าวเขียด ตั้งใจมาหาปู่หมองนี่โดยตรงเลยเดินทางออกจากเฮียนมานี่ น่ากลัวนะ
แม่น
มื้อนี้เนี่ย มาขอโชคขอลาภปู่ของงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ งวดที่แล้วนี่ที่ปู่ให้มานี่ กะเขาอยู่ในปู่ เขามาสามตัวครับ
แม่น
แต่ว่ามันไปเขา ลอตเตอรี่สามตัวท้ายไปปู่ เออที่มันออกสามตัวหน้าสามตัวหลังแหม แต่ว่าอยากให้ปู่นี่ประทานโชคลาภ งวดงวดนี้ให้มันเข้าตรงที่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งไปโดดปู่
ตรงตรงมาเลยนะ
ตรงตรงไปเลยหรือว่าปู่สิเอาสองตัวก็ได้ แล้วถ้าปู่สิโปรดเมตตาโปรดภัยให้เพิ่น ที่เพิ่นติดตามลูกหลานทั้งสองช่องเนี่ย เออ จัดให้ปังๆนะปู่เด้อ เอออย่าให้เพิ่นได้กลับเถอะเอาตรงๆให้เพิ่นโลดงวดนี้นะปู่เด้อหวังว่าปู่คงสิให้โชคให้ลาภงวดนี้เหลือตัวลูกหลานเนี่ยความทุกข์ความยากแต่ละคนนี่ลำบากบ่คือกันอีกแล้วนะปู่เออลูกหลานก็คัดเรื่องเงินเรื่องคำอำพ้นก็คือกัน ทุกคนนะปู่เด้อที่ต้องการโชคลาภกับปู่อยู่ตอนนี้นะปู่เด้อจัดเป็นปังๆนะปู่เด้อสาธุ
มันหนีมันสินเด้อปู่เอ้ย
บ่ไอ้นี่หมดอยู่ละก่อน
นะ
สินจะถึงหมดเถอะ เพราะว่าทรัพย์สินเฮาสิไปได้ไหม
<laughs> อ๋อ
เออ นี่หมดได้อยู่แต่ว่าสินจะเพิ่งหมด เพราะเพราะทรัพย์สินเฮามันมีเดียว
แม่น
<laughs> เออ
ไหวน้ำ
เนาะมึงเจ้าเนาะ
ก่อน
มา ว่าเก็บไปดีเอาเซ็กซี่ไหมไอ้แล้ว
อ่ะ
มันยังกอเองมาเลย
เดี๋ยวไปยองเซียมซี่กันครับท่านผู้ชม
เออเออเออ
เอายางออกไปเอาบ่มีบ่มี
พอพอเออโอเคโอ้ยเรียกว่ายางจริงที่เขา
เขียดมาปักพี่เดี๋ยวจะโดน
เขียนปั๊บพี่ได้ครับพี่มาปั๊บพี่ไม่ไม่แห้งไม่ไม่แห้ง
ใบไม้แห้งใบไม้แห้งต้องระวัง
อย่าดื้อนะครับ
ครับผม
อืม ถ้าดื้อนี่ แจกที่ด่าดิ อืม อย่าบังถูกเพิ่นอ่า บางเขียนเวลาบอกเขาต้องบอกย้ำๆเนี่ยบางเทียเพิ่นกะตะเลิดตะเลื่อยไปเลย
แม่
อ่านะครับ บางเทียเพิ่นเฮ็ดตามภาษาของเพิ่นไป อืม
ต้องบอกหลายๆรอบเนาะมันก็จะจำ
แม่น
อืม หมายแรกครับท่านผู้ชมในหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับหมายแรก สาธุ
โอ้โหวินไปหลังเลย
บ่แม่นฟูสิให้สามตัวตรงแต่งวดนี้ออกยากครับท่านผู้ชมเลย หมายที่สองครับได้หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับเป็นสามเจ็ด
เนี่ยเขาสวยดิ
อ่ะ สวยสวยสวยเดี๋ยวมาลุ้นใหม่สุดท้ายกัน สามเจ็ด โอ้เบาเขียนนั่งสมาธิ
อืม อะไร
อืมอืม ไม่สุดท้ายคือหมายที่สาม หมายเลขศูนย์ครับ
สามเจ็ดศูนย์
หมายเลขศูนย์ครับสามเจ็ดศูนย์
ครับ
อ่ะโอเคสาธุ
หวังว่าไม่เป็นโรงเรียนมาวินนะ เห็นปะ
แมน
อ่า เดี๋ยวถ้าอาวินมานี่ต้องมีโรงเรียนแหละประเทศนี้ ไปยังไม่ดีหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน มันก็ดีบอกพี่เก่าต่อ ให้หลังบัตรขุด
อ๋อนี่เนี่ย
อืม มาท่านผู้ชม โอ้ย ท่านผู้ชมครับ อันนี้ โชคลาภท่านผู้ชมมาละ
แม่น
ปูเนี่ยถ้าปูประมาณตัวเล็กนี่นี่ปูเปลี่ยนตัวนี้เลย มันเปลี่ยนเอา นะครับผมเนาะ กะอืม
เอาเล็บขูดน้อยๆกับรถนะ
โอ้เบิ่งมาด้วย ตัวไหน
บ่เห็น ต้องขูด
อืม บ่บ่เห็นดีๆหน่อย
แม่นมันเป็น ลองลอง
ถ้าว่าหาสองกับหนึ่งหา
เอาลองเบิ่ง อธิษฐานเอา
กับว่าหาสองกับหนึ่งหา
หืม อ้าว
นั่นอีหลีปะ หาสอง อืม
หาสองมีแต่ว่าตัวบนสามสี่ห้า
สามสี่ห้า สามสี่ห้ากับห้าสอง
สามสี่ห้ากับห้าสองครับท่านผู้ชม
ครับ อืม
บัตรขูดเลขท้าวเวสสุวรรณครับ
แมน แมนครับ สามสี่หาเรียนเรียนเลยนะ
สามสี่ห้ากับห้าสองเลขสวย
อ่า เดี๋ยวจะมาให้เป็นเบิ้งอีกทีนึงเนาะ
แม่น แล้วไปเบิ่งทีนึง
เป็นไงบ้างเกียรติ มันฝนตกนี่ข้างหลัง
อืม
นี่ แม่งนี่
โอ
เด้อ้เบาเกียรตินะ
ไอ้เบ้าเขียดเพิ่นนั่งสมาธิจักหน่อยครับท่านผู้ชม อ่าเพิ่นสิท่วงว่าจังได
อืม มูเจ้าก็ขอเพิ่นเด้อ โอฤาษี ตาไฟ <coughs> นี่แหละครับเราก็มาขอโชคขอลาภให้อย่างเห็นเมื่อกี้เนาะก็จะมีเลขเซียมซีเลขทูปแล้วก็เลขบัตรขูดเนาะ
แม่น
บัตรขูดไปเบิ่งเอากับไปเบิ่งท่านเมื่อกี้บัตรขูดจะเป็นสามสี่ห้า กับห้าสอง
กับห้าสอง
ถ้าคูณงวดที่แล้วเขาเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยนะ
อืมห้าสอง
บ่แน่บ่แน่บ่แน่
บ่แน่เด้ โตเก้าอาจสิมาเลยท่านผู้ชมนะครับ
มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับอีหยังก็เกิดขึ้นได้
แม่นแต่ว่าเขาเขาต้องไปเบิ่งหลังหลังอันนี้เด้ว่าเสียงที่เขาบ่ ถ้าเห็นที่เขาจะผู้อาจสิเบิ่งอีก
อืม ลองเบิ่งเนาะ
อืมนะครับ อืม เอางี้ท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งดีกว่าข้างหลัง
ไปเบิ่งหรอค่อยมาเบิ่งเลขถูก
เบิ่งเด็กบัตรขูดเนี่ยเลขทูบเลยเรากลับเลย
อ่ะ เอาสั่นก็ได้ครับ
ไปท่านผู้ชมไปโอเคครับเอาตามนั้นไป
ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไปดูเลขยักษ์ใหญ่คือเก่าครับตามที่เคยมาขอเนาะแต่ก็ พลาดบ่ได้ที่จะย่างไปหลังศาล อืม
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดู ดูเลข
ไปเบิ่งใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม
เลขอยู่ที่อยู่กับอยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ก่อนเลยที่ ที่ท้าวเวสสุวรรณให้มา
นี่เลขตัวเก่ายังอยู่ครับท่านผู้ชม
สามสี่ห้ากับห้าสอง นะครับ
เอ
เลขทูปไม่หมดนะครับ
แปดเก้าสี่หรือสองเก้าสี่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเลขทูปกันเลขทูปได้มาเนี่ยนะ
ยังเป็นเลขตัวเก่าอยู่ครับ
น่าจะหกเจ็ดแปดนะครับผู้ชม
อืม
แต่มีสี่อยู่ข้าง
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกกันครับท่านผู้ชมกับบัตรขูด
ไม่ใช่สี่ ไม่เป็นหนึ่ง
ขูดเลขมงคล
หกเจ็ดแปดกับสี่อยู่ข้างหนึ่งส่วนนี้อีกซ้ายมือ อืมนะครับ
บ่าวเขียดกำลังนั่งเอียงเนาะ
เอ้า แปดอยู่ตรงกลางด้วย นะควร
อันไหน
เมื่อเบิ่งเด็กทูบีเด้อจะใส่เบิ่งดีเด้อ นี่ มีหกเจ็ดแปดบ่แล้วก็ซีนมาแล้วก็แปดบ่เห็นแปดบ่
เดี๋ยวเถอะครับท่านผู้ชม
นี่ไหม นี่นี่ แปดอยู่ในหก
เอ้า มีแปดซ่อนอยู่ในหก
แปดสอดอยู่ในหกแล้วก็ซียุ่งขางบ่
อืม
ไม่ว่าเดี๋ยวก่อนว่า
หกเจ็ดแปดเลขก็เรียงงามเถอะ
เออ แล้วก็ซีแล้วก็ซีอยู่ด้านข้างบ่
เลขทูป แมน
แล้วก็แปดสอดอยู่ในหกบ่
แปดก็ซ่อนอยู่ในหกอีก
โอ้ท่านผู้ชม
อืม
แต่มันมีส่วนหอดถอดได้เก็บผมเลย
แต่ว่าที่แน่ๆก็เลขทูปกับหกเจ็ดแปดครับ
แม่นครับไป
ไปโอเคครับ
คือนี่ในคอนบัตร
มาเบิ่งบัตรขูดกันครับท่านผู้ชม
หาสองอีหลีคอยบอกว่าหาสองเมียนไม่อีหลี
นี่ครับบัตรขูดในมือนี้นะครับท่านผู้ชม
ไปดู
อยู่ศาลปู่ฤาษีตาไฟครับ
เรื่องข้างหลังกันนะท่านผู้ชม
ได้ออกมาเป็นสามสี่ห้ากับห้าสองครับท่านผู้ชม สามสี่ห้ากับห้าสอง อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมลองดูดีนะ
บ่าวเกียรติเป็นคือไหวดูแต่เพชรสังเกต มาเที่ยวนี่อืม
เก้าเก้าหรือแปด
มันเป็นนี่อย่างครับท่านผู้ชม
ประมาณนั้น
มันเป็นนี่อย่างครับท่านผู้ชม
ก็ดูไว้เป็นแนวทางผมโปรดใช้
อืม
ขอให้ผมโชคดี ให้รวยกับศาลปู่ ฤาษีตาไฟนะครับของวันที่
ปู่ครับ
สิบหกมีนาคมนี้สองพันห้าร้อย
เอาเจ้าเรื่องลำบ่
นี้นะครับ
ปู่ฤาษี
ไปโอเคครับผมตามนะครับ
ขอลำบ่ เจ้าจัดให้เรื่องละ
สาธุน้ำบ่าวเขียดเด้อครับท่านผู้ชม หืม อันไหนอีกเนาะท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวเขียดมีเสื้อไผ่ตลอดเด้อครับ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังอีกนี่ น้ำบ่าวเขียด หืม รำถวาย เอาล่ำอีหลีบ่าวอามเอ้ยนุ่มอาม บ่าวเขียดล่ำอีหลีบัดเนี่ย อื สวยงามอมตะเหมือนเดิม
เป็นยัง
เป็นล่ำถวายปู
อยากร่ำอีกแล้ว
มาย่ำใดเป็นเป็นหูบจากล่ำตลอดเลยกับกับเบาเขียด
อืม ต้องเอาเบ้าโกยด้วยมารับน้ำมาละเบิ้งส้มแล้วเนี่ย
เบาเขียดสงวนลิขสิทธิ์ท่าล่ำเลยครับ
อืม
เพราะว่ามุ้ยไผมาเลียนแบบได้เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนท่าตลอด
อืม
จำบ่ได้ อืมบุญ มันมันล่ำงาม
มือเล็กจบเนาะ เนี่ย
น่าจะมื้อนี้ละว้าว
จบแล้วครับผม
บัดนี้จบจบแบบบ่มีปีไม่คุยเลยจบอย่างสวยงามเลยพุ่น
นะครับ
โอ้ยเป็นยังบุญอยู่ ให้ได้โชคใหญ่กลับไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ อ้าวแล้วแม่นเราซักติ เอ้า โอ้
ยังอีกเนาะพี่เนี่ย
อิหยังวะบัดนี้เนาะ โอ้ อะเสร็จพิธี
เริ่มไหม
ครับ
ไปซื้อของผม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็มีความศรัทธาในองค์ปู่อยู่แล้ว
แมน แมน
กับปู่ฤาษีตาไฟ
อ่า
แม่น
ไปดีกว่า
แม่น
ที่ได้กลับเดี๋ยวพี่นี่มาหน่อยก่อนละ
แม่นโอเคครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังใจที่ติดตามให้ทุกๆช่องครับคลิปนี้ก็
แมนครับผม
มาขอให้แล้วตามต่อให้แล้วกับปู่ฤาษีตาไฟครับในงวดของวันที่สิบหกมีนาคม
ด้วยนะครับผม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอรับให้แล้ว
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์
ไป โชคดี
เพื่อเป็นกำลังใจทุกช่องในเด้อครับ
ก็เป็นประมาณนี้
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิม